เค พี เอ็น
ติดตามไปด้วย
ทำไมบอก
น้องบี้ เค พี เอ็น น้องเพชร เค พี เอ็น น้องใต้ฝน เค พี เอ็น น้องเต้ เค พี เอ็น อดัม เค พี เอ็น น้องแบงค์ เค พี เอ็น
Men's Health เมื่อไหร่เรากรีดนะ
และรายชื่อต่อไปเป็นของเซนเฮล น้องเคน น้องสนัท น้องเล่ น้องจัส น้องไผ่
โอ้ยเหนื่อยกรีดด้วยสิ
น้องสิงห์ทอง เอาน้องสิงห์น้อยครับน้องสิงห์น้อยขอโทษครับประกาศผิดน้องมะตูม น้องเจพี น้องปัน น้องบอม น้องเจ และมะตูมสองพันสี่ ครับต้องกราบขอประทานอภัยด้วยที่ไม่ได้ประกาศรายชื่อ รายชื่อที่มีมีไหมครับที่ไม่มีรายชื่อ
ไม่มี
มีไหมครับ ใครนะ
หมดลวด
หมวด หมวดโลดเหรอครับเอาหมวดโลดครับมา
หมดโลดครับ
มีไหมครับมีไหมครับไม่มีแล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับ